ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่เราจะเห็น Pan America เกิดในประเทศไทยนะครับ ในห้องนี้ไปเราจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ครั้งแรกเชิญครับลูกพี่ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้พวกผมเบลนะครับที่ช่อง Welldone Guarantee นี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ AAS วิภาวดี จะมาดูเจ้าตัว Pan America นะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่ทางฮาร์เลย์ประเทศไทยนะครับเอารุ่นนี้มาจำหน่ายนะครับต้องบอกว่าปกติถ้าใครเห็นภาพฮาร์เลย์เนี่ยจะเป็นแนว cruiser เนาะครั้งนี้นี่เขาทำตัวใหม่ก็คือตัวแนว adventure นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตั้งแต่เริ่มแกะกล่องออกมาทำการ burst จนไปลองขี่ยังมีความเป็น DNA ของฮาร์เลย์อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ถอดหน้ากากหน่อยครับไม่มีใครอยู่ก็ จะได้พูดรู้เรื่องนะครับนี่ด้านหน้าผมนะเห็นไหมว่าสไตล์ฮาร์เลย์เนี่ยจะเป็นแนว cruiser นะครับ แต่ตัวใหม่ของฮาร์เลย์เนี่ยอันเนี้ยก็ต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงนะผลตอบรับเพราะว่าคนจะเคยชินว่าเฮ้ยถ้าเป็นฮาร์เลย์เนี่ยจะต้องเป็น chopper แนว cruiser ต่างๆแบบอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ยังดูเป็นแนว cruiser นะครับแต่พอฮาร์เลย์รุ่นหลังๆคือเขาพยายามจะเจาะกลุ่มใหม่ๆนะครับก็คือจะเป็นพวกแนวสปอร์ตแนว adventure นะครับอย่างตัว Pan America ที่เขาเพิ่งมาทำตลาดในเมืองไทยทั้งๆที่ทำตลาดต่างประเทศมาแล้วสักพักหนึ่ง LiveWire ไฟฟ้าก็รออยู่เหมือนกันนะเป็น cruiser ที่เป็นไฟฟ้า 100% แล้วก็จะมีตัวมอไซค์ตัวสปอร์ตตัวเล็กนะครับก็เป็นว่าฮาร์เลย์น่าจะฉีกภาพในเมืองไทยไม่เหมือนเดิมก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าตัวจริงจะป้าวแค่ไหน โอ้รถมาพอดีเลยฮะ เดี๋ยวให้เขาลื้อก่อนนะครับลื้อมาขอนั่งพักก่อนให้เขาแกะกล่องไปนะเดี๋ยวเราไปดูในห้อง burst กัน ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่เราจะเห็น Pan America เกิดในประเทศไทยนะครับในห้องนี้ไปห้องแจ้งเกิดครับ นี่ วันนี้เรานัดพี่หัวหน้าช่างไว้นะครับ สวัสดีพี่น้อยนะครับ พี่น้อยโอ้ครับ
สวัสดีครับ
นี่เราจะทำการคลอดเจ้าตัวแพนอเมริกา
ทำคลอดทำคลอดนะ
หลังจากที่เกิดฝั่งต่างประเทศมาพักหนึ่งแล้ว
ใช่
นี่ผมว่ามันเป็นปีแล้วนะพี่ที่ผมไอ้ตัวนี้ออกมา
โอ้ก็ตั้งแต่โควิดนะฮะก่อนโควิดอ่ะ
แล้วก็หายไปเลยนะ เพราะว่าพอหลังโควิดก็ซบเซาเนาะเลยเพิ่งจะได้เข้ามาจริง ๆ จังๆ เปิดเป็นครั้งแรกที่มอเตอร์โชว์ปีนี้
ใช่ครับ
ไอ้นี่มันมีกี่รุ่นอ่ะพี่น้อย
มี2รุ่นฮะตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดา
ครับ
ส่วนตัวคันนู้นจะเป็นรุ่นพิเศษ
มันต่างกันยังไงอะพี่
มี S Super ก็เป็นของแต่งฮะมี option ต่างกันที่วงล้อที่ระบบโช้คอัพ
อันนี้เป็นล้อแม็ก อันนั้นเป็นล้อซี่
เป็นล้อซี่แต่เป็น tubeless นะฮะไม่มีอย่างในแล้วก็ตัวโช้คอัพปรับไฟฟ้า
โช้คอัพไฟฟ้า อันนี้ก็เหมือนพวก BM เลย
เหมือน BM เป็นคำนวณให้เรียบร้อยนะฮะว่ามีอะไรเราสามารถที่จะตั้งโหมดได้ทุกอย่างนะฮะถนนเรียบถนนลูกรังอะไรพวกนี้
นี่ถนนลูกรัง enduro เพราะว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คนมาชอบแนว adventure ก็เยอะนะ แต่ผมถามหน่อยดิพี่ในฐานะว่าพี่ทำมาเงี้ยพี่คิดว่ามันจะเสีย DNA ความเป็นฮาร์เลย์ไหม
ผมว่าพละกำลังของมันนะฮะแรง torque แรงฉุดกระชากของมันนะมันน่าจะรักษาความเป็นฮาร์เลย์อยู่
แต่ความนุ่มดิ
ความนุ่มนวลของโช้คอัพ
มันอาจจะนิ่มกว่า
นิ่มกว่า
แต่ว่า torque การออกตัวความกระชากน้ำเสียง
torque การออกตัวใช่ น้ำเสียง
โอ้โหเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะฟังเสียงเจ้าตัวนี้ เพราะตัวนี้เครื่องมันพัฒนามาจาก
แต่ต้อง
V-Rod ถูกไหม
พัฒนาจากรีวีรอด
ต้องเรียกว่าพัฒนาจาก V-Rod เพราะอันนี้เป็น
ใช่
1250
ครับ
เป็นสูบชักสั้น
ตัว ชักสั้นเครื่อง V60
ชักสั้น V60 นี่คือทำองศา 60 จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้คืออะไรพี่
ใช่ ชักสั้นออกตัวได้จี๊ดจ๊าดฮะม้าจะมาทุกรอบทุกย่าน เรียกว่าเราขี่ๆอยู่เนี่ยเราอยากจะแซง10 ล้อไปปื๊ดเดียว
ครับ
ไปละ
อันนี้พี่ต้องทำอะไรบ้างพี่
จากโรงงานเราก็จะมีเช็คสภาพทั่วไปก่อน รอบคัน
ครับ ครับ
แล้วก็มาชาร์จแบตเตอรี่เติมเชื้อเพลิง
ครับ
เช็คระบบไฟเช็คทุกอย่าง setting ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งแต่ใช้เวลาหน่อยนะฮะแป๊บนึง
ผม เอาได้พี่ได้พี่ผมอยู่กับพี่
โอเค
จนได้อยากได้ยินเสียงเครื่องนี่แหละ หลังจากที่ให้พี่น้อยเขาเซ็ตคันนั้นอยู่นะครับเรามาลองคันนี้ดีกว่านะเรื่องของสรีระเรื่องของรูปทรงนะครับเพราะว่าสไตล์ touring เนี่ยสิ่งที่แน่ๆรู้แน่นอนคือสูง นี่คือสไตล์ adventure นะครับช่วงล่างไฟฟ้านี่ตรงคอมีตัวกันสะบัดด้วยนะครับเนี่ยชุดนี้มีชุดกันสะบัดมาด้วย แล้วก็มี shield นะครับถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอน่าจะเป็นแบบถ้าแปะมาอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น touch screen หรือเปล่าเนาะแต่ดูจากฟังก์ชันที่กดแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นปุ่มกดนะฮะเป็น multi ต้องมาดูนี่ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์หัวโช้คนะฮะ เซ็นเซอร์หัวโช้คทั้งสองข้างนะครับเป็นโช้คไฟฟ้าที่เอาไว้ปรับระดับเวลารถวิ่งกระแทกโครงอะไรเงี้ยพวกนี้มันก็จะวัดระดับแล้วก็รักษาค่าไว้นะครับเป็นโช้คไฟฟ้า หัวเทียนจะอยู่ตรงนี้จะเข้ามาซ้ายขวานะครับ คือเท่าที่ลองแนว adventure มาติดใจ VM มากที่สุดแล้ว GS นะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องบ็อกเซอร์เนาะจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำเวลา take ตัวขึ้นมามันค่อนข้างง่าย แต่พอเป็นสูบเรียงอย่างพวก Yamaha Suzuki รู้สึกว่าจะขึ้นยากนิดนึง อันนี้ก็เป็นสูบ V นะ แต่ว่าเป็น V แนวยาว เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไง จะรอดไหมเนี่ยเรา นี่ดูแค่ค่อมขายังลอยขนาดนี้ เขาบอกว่าปรับลงได้อีก 2 นิ้วนะครับ น่าจะพอได้อยู่นะครับ แต่นี่คือ standard ธรรมดานะครับ มันจะเหมือนอารมณ์เหมือน Africa Twin ที่ปรับไฟฟ้าแล้วก็ปรับความสูงได้ ภายนอกนะครับสำหรับการดีไซน์เนี่ยหน้ากากกับตัวถังเนี่ย มันจะใช้เส้นดูลายเป็นเส้นเดียวกันเลยเนาะดูทรงเนี่ยอันนี้คือเอกลักษณ์ของความเป็นฮาร์เลย์จริงๆนะ ไอตัวนี้มีเหล็กโครงมานะครับเนี่ยเป็นเหล็ก shield นะครับ มีด้านข้างแล้วก็ต่อมาด้านหน้า เป็นโช้ค upside down เนาะรุ่นใหม่ๆแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีการ์ด แล้วก็มีการ์ดมือมาให้นะครับนี่ มีการ์ดมือ รายละเอียดนะครับของฮาร์เลย์เจ้าตัวท็อปเนี่ยตัวนี้จะทำเป็นโลโก้เป็น Shield and Rod เนาะ แล้วก็จะมีตรงเครื่องนะเขียนว่าฮาร์เลย์อันนี้ตัว low จะไม่มีนะครับไอตัวแถบการ์ดตัวนี้เนาะเฉพาะตัวท็อปอาจจะมี แล้วด้านข้างก็จะไปเปลือยอย่างนี้เลยนะเห็นโครงสร้างไปเลยแนว Adventure Touring ปกติแล้วเนี่ยเรื่องของโครงสร้างของเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าใช้โครงแบบใหม่นะครับก็คือจะเอาเครื่องตั้งนะฮะแล้วก็เอาโครงเนี่ยมายึดด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าเอามายึดกับตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นปกติอย่างฮาร์เลย์รุ่นอื่นเนี่ยก็คือจะเป็นโครงเต็มๆเนาะแล้วก็เอาเครื่องเข้ามายัดเครื่อง V มาใส่ อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์ฮาร์เลย์แบบดั้งเดิม ตอนนี้นะครับอันนี้เราขึ้นเตียงคลอดนะครับคือประกอบระบบไฟหมดแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาเซตตัวโปรแกรมเนาะก็คือจะต้องมาเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเราก็จะทำการคลอดแล้วก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ดูว่าหลังสตาร์ทแล้วเนี่ยทุกอย่างทำงานปกติไหมนะครับถ้าปกติก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ อันนี้เราเรียกว่าเตียงทำคลอดใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องมือทำคลอด
เลยเวอร์ชันใหม่
เอาเวอร์ชันใหม่ครั้งที่แล้วที่ผมมาทำ
เป็นส่วนสีส้ม
อันนี้เป็นกล่องแบบใหม่
น้องใหม่อันนี้เบอร์3
นี่เป็นโนว์ฮาวนะครับ ของฮาร์เลย์ เสียบสวาป นี่หน้าจอมันขึ้นเลยนะครับ พอมันลิงก์กันเรียบร้อยซีรีส์นี้ตัวนี้คือ Pan America Legion AZN Model RA 1250 Revolution Max Family เครื่อง Revolution เราจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับครั้งแรกเชิญครับลูกพี่
อ่า
ไอ้ยา โอ้โห แต่เสียงมันนุ่มนะ
เสียงเป็นไงบ้างฮะ
ผมว่าเสียงมาดูสุภาพชนมากเลยพี่
สุภาพไหมไม่เขาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อ๋อเพราะว่าหลังๆเนี่ยเรื่องของ ท่อเนี่ย ผมว่าท่อมันคล้ายๆไอ้พวก V-Rod Muscle เลยนะ นุ่มๆเพราะๆเสียงเหมือนรถญี่ปุ่น
<laughs> แต่ยังไงก็ต้องโดนฮะ
อะไรนะพี่
ต้องโดนอยู่แล้ว
ต้องโดน
<laughs> ท่ออีกใบหนึ่ง
อ๋อต้องเปลี่ยนท่อแน่นอนนะฮะเพราะว่าเนี่ยอยากให้มาดูตรงนี้นะครับ
ใช่
ท่อเนี่ย มันจะมีท่อมาแล้วมันจะมีหม้อพัก
ครับเนี่ย
และอันนี้ตัวอะไรนะพี่ catalyst
เป็นแคตตาลิก
catalyst นะครับดักตรงนี้แล้วก็มีหม้อพักแล้วก็ออกท่อนี้มา อันนี้เขาท่อยิงออกทิ้งนะครับ เสียงเลยดูสุภาพเลยนะพี่นะ
ใช่ฮะ
อันนี้เราต้องเช็คอะไรเหลือใบ bird ป่ะพี่
ใช่ฮะเราเก็บข้อมูล
อันนี้เรากำลังเก็บข้อมูล
เนี่ยฮะ ใช่เราเก็บข้อมูลอันนี้
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพออุณหภูมิถึงเขาก็จะ
อ่าฮะ
record แล้วก็เราสามารถที่เราถึงจะปริ้นออกมาเก็บไว้ได้
ใบ bird อุณหภูมิตรงไหนพี่
ตัวนี้ฮะอุณหภูมิเครื่อง
อ๋อต้องอยู่ที่เท่าไหร่นะพี่
target อยู่ที่นี่ 93
93 ตอนนี้ 76 แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้ครับอดใจนิดเดียวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของใหม่นะทางทีมเขาก็ต้องเรียนรู้นะใหม่ขนาดไหนเขาบอกว่าคู่มือ manual เนี่ยอยู่ในเว็บยังไม่ได้ออกมาเป็น Official นะครับ
5 minutes later.
ก็คือนี่ใบ bird ออกมาแล้วสำหรับคันนี้นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ใบ bird นะฮะ ใบสูติบัตรของประชากรฮาเล่ นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเป็น1คันแล้วแต่เราจะทำ2คันแล้วก็เราจะไปลองไอ้คันที่เป็นตัวท็อปนี่แหละเพราะว่าปรับความสูงได้แค่นั้นเองฉะนั้นเดี๋ยวเขาทำคันนั้นให้ bird เสร็จก่อนแล้วเราจะไปลอง
1 hour later.
คันนี้เสร็จแล้วครับเรียบร้อยสมบูรณ์หลังจากที่คันแรกนี่ใช้เวลาอยู่นานเท่าที่รู้นะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้มันจะปรับความสูงนะฮะโดย detect จากน้ำหนักเราพอน้ำหนักเรากดลงไปปุ๊บมันจะรู้ว่าเอ้ามีคนนะมันก็จะปรับความสูงได้ เดี๋ยวเราไป test เจ้าตัวนี้กันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง feeling ยังมีความเป็นฮาร์เลย์อยู่ไหมสำหรับ Harley Adventure Pan America ก็สรุปนะครับสำหรับเจ้าตัว Pan America ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นก้าวแรกของ Harley เนาะที่ทำรถฉีกแนวนะมาเป็น adventure นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ feeling ที่ขี่เนาะผมบอกเลยว่าช่วงล่างนี่ถือว่านิ่มนะครับเพราะว่าเป็นโช้คไฟฟ้า แล้วก็การออกตัวการแซงนี่ถือว่า torque มาใช้ได้นะครับแล้วโหมดต่างๆที่ใช้นะครับถ้าเป็นว่าโหมดวิบากนี่ออกตัวปื๊ดแล้วก็จะตื้อไปปลายเนาะแล้วก็พวกโหมดสปอร์ตขับขี่ปุ๊ดปาดโหมดทางดำธรรมดาขี่นุ่มๆนะก็ถือว่าเจ้าตัวนี้นี่ไม่เร็วนะแต่คนสูง 163 อย่างผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวลา take ตัวขึ้นเนี่ยต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะให้มันเป็นไฟฟ้ามันจะโหลดลงมานิดนึงเนาะและก็ที่สำคัญอันหนึ่งที่ผมชอบนะพอมันเป็นโช้คไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราติดไฟแดงนะแล้วเราเข้าเกียร์ N อ่ะมันจะ drop ลงมาให้เนาะแต่พอเข้าเกียร์1ปุ๊บรถมันจะยกขึ้นอันนี้คือความเจ๋งของเจ้าตัวโช้คไฟฟ้า ผมเชื่อว่าคนที่จะชอบ Pan America คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนว่าคนที่ชอบฮาร์เลย์อยากจะได้ฮาร์เลย์เป็นคันที่2นะครับไม่อยากได้ adventure เป็นยี่ห้ออื่นยังรักในฮาร์เลย์เนาะผมคิดว่า Pan America เนี่ยน่าจะมาได้นะด้วยราคาเปิดตัวนะครับถือว่าไม่แพงประกอบที่เมืองไทยนะครับราคาเริ่มต้นตัวธรรมดาสุดจะอยู่ที่ 899,000 นะแล้วก็ตัวท็อปอยู่ที่ 950,000 นะแล้วก็เพิ่ม option พวกปี๊บพวกสีอะไรเนี่ยก็คือราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปเอาเป็นว่าล้านหนึ่งพอดีถ้าอยากได้ท็อปเนาะก็ถ้าใครคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัว Pan America ที่เป็นฮาร์เลย์นะถึง look มันอาจจะไม่ได้ดูฮาร์เลย์สักเท่าไหร่นะก็เป็นว่าลองเปิดใจมาลองเนาะสำหรับใครอยากจะมาลองก็มาได้ที่ศูนย์ฮาร์เลย์ AAS นะวิภาวดีนะครับเขามีตัวให้ลองทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัว low เนาะมาลองกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณศูนย์มากนะที่ให้มาลองแล้วก็ได้แกะกล่องกันใครคิดเห็นยังไงสำหรับเจ้าตัว Pan America นี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมให้เล่าให้ฟังเพียงนี้ถ้าเจออะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกเจอกันในคลิปหน้านะครับ